นัทค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้มา
ค่ะ ก็จริงๆก็มาร่วมงานกับยูเรนัสหลายรอบแล้วค่ะ ก็รอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของยูเรนัสค่ะ
5 ปีแล้ว
ใช่ 5 ปีแล้ว
เป็นไงบ้างเรามาร่วมงานตลอดเลย
ใช่ค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ได้ไปแต่ละจังหวัดดี แล้วก็ได้เห็นแฟนคลับ ได้เห็นทุกคนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีค่ะ
อืมอ่ะใครอยากสวยอยากอะไรก็สามารถ
ทำหน้าหรือว่าทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ยอยากปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่อีเวนต์ได้ เพราะว่าเขาก็จะมีแบบจุดต่างๆ ให้แบบคำแนะนำ
โปรโมชั่น
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างเราต้องทำอะไรอีกไหมครับเพราะเราเป๊ะอยู่แล้วนะ
จริงๆก็ต้องปรึกษาหมออีกค่ะ <laughs>
เอาจริงเราคิดว่าเรายังมีตรงไหนที่ต้องแบบอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้ก็เป๊ะมากแล้วนะโอ้ย
เออ
<laughs> ไม่เราก็ดูแลผิวไปเรื่อยๆค่ะ
อืมอ่ะเข้าเรื่องกันเนาะกับเรื่องที่แบบว่าเราแต่งเลยเป็นสกอยวันนั้นแล้วก็บอกว่าทำถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ดีใจที่หลายๆคอมเมนต์แบบว่าบอกว่าเราทำถึง เพราะว่ามันก็เป็นธีมอ่ะ มันก็สนุกสนุกค่ะธีมแบบ
เออ
พริตตี้รถกระบะอะไรอย่างงี้
เออเป็นยังไงบ้างวันนั้นแต่ง
สุดตัวเลยใช่ไหมวันนั้นคือสุดตัว
ก็ สนุกดี <laughs> ได้แบบว่าปลดปล่อยความเครียดดีค่ะ
วันนั้นชุดยังไงเป็น fitting นานไหมชุดนั้น
ก็ไปเดินตามห้วยขวางอะค่ะ
โอ้โห
ไปเดินห้วยขวาง
แล้วก็คว้ามาเลย
ชุดไม่เท่าไหร่รอยมีรอยด้วย
ใช่ เราก็ต้องแบบว่าจินตนาการนิดนึงไงว่าแบบเอ๊ะมันมีอะไรบ้างในภาพหัวเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
Inner ก็ถึงด้วยนะ
หรอ
เออ
เป็นไง
จัดเต็มมากหลายคนบอกจัดเต็ม
อันนี้คือเทปที่สร้างกับร่างที่เป็น
นอกจากทำถึงหลายคนบอกทำเกินด้วย
ทำเกินก็สนุกดีค่ะ ไปเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็จอย
เออ
ใช้ระยะเวลานานไหมคะ
อู้แป๊บเดียวค่ะ <laughs> แต่งหน้าบนรถ
เอออ่ะแต่อีก
เขามีรางวัลไหมรางวัลให้แบบว่าคนที่แต่งถึงอะไรอย่างเงี้ยี
ม แต่ว่าหนูมาไม่ทันแม่มิวกี้เขาแจกรางวัลอยู่แต่ว่าหนูไปทำงานแล้วหนูก็วิ่งงานมาแล้วก็แต่งหน้าบนรถแล้วก็เลยรีบออกมาถึงก็3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ
อืมไอ้จริงๆรู้สึกไงบ้างที่แบบอ่ะในมุมหนึ่งคนก็แบบว่าเออดูว่าทำถึงแต่มุมก็ว่าดูไม่รักษาภาพเลยอยากจะบอกอะไรเขาไหม
นางงามภาพลักษณ์นางงาม
อุ้ยจริงๆนางงามก็อำลามานานแล้วค่ะมันก็เป็นตามบทบาทแต่ละที่ไปว่าเรามันมีอะไรบ้างคือเราก็เป็นคนที่แบบทำอะไรก็จะทำแบบเต็มที่ในทุกๆ moment อยู่แล้วไงเวลามีงานอะไรหรือมีทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำเต็มที่หมดก็แค่ให้มันมองว่ามันเป็นแบบสีสันให้มองให้มันเป็นความสนุกสนานไป
เออ เออ จริงเราเห็นคอมเมนต์พวกนี้ไหมที่บอกว่าเกินไปไหม
น้อยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นบอกว่าทำถึงมากคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
เราหน่อยไหมหน่อยไหมแบบว่า
เออพอ
ไม่น้อยเพราะว่าหนูสนุกไปแล้วหนูไม่น้อย <laughs> ใช่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแบบทำถึงมาก
แต่ว่าส่วนใหญ่คนจะชม คนจะชม
อืม จริงๆนึกจริงแบบรู้สึกไงที่แบบคนแบบมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยว่าแบบอุ้ยดูไม่รักษาภาพดูแบบดูอ่ะดูยูโรดูอะไร
ดูแบบดู
เออ
อ่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนด้วยค่ะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะมองว่าแบบเอ้ยดูแบบแต่งตัวโป๊นู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องไปดูในงาน
แล้วแต่คนมอง
เพราะคนอื่นก็แรงกว่าเราอะไรอย่าง
เรารู้สึกยังไงที่คนยังแบบ
<laughs> ใช่ก็บอกแล้วว่าแต่งตัวเบาสุดแล้วในนั้น
งี้ใช่ไหม
อ๋อที่เห็นนี่คือเบาแล้ว
<laughs> เบาแล้ว หมายถึงน้อยชิ้นนะเบาแล้ว
เออ
เรารู้สึกยังไงที่หลายๆคนก็ยังติดภาพนางงามของเราอยู่เวลาเราแต่งตัวอะไรก็มักจะเจอแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรอแต่ก็น้อยนะจริงๆแล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะก็ให้เขามองว่าเรายังเป็นนางงามในดวงใจของเขาอยู่อะไรอย่างงี้
เออก็ไม่ซีเรียสที่ใครจะมอง
ไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่ามันก็ต่างคนต่างความคิดต่าง ทัศนคติว่าแบบจะมองเป็นยังไง
เออไอ้อย่างน้ำตาลเวลาพอทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องรักแบบต้องคิดว่าอ่ะฉันก็คือนางงามอะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะหนูคิดว่าหนูเอาจอยเอาสนุกแต่ว่าก็อยู่ในกาลเทศะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แต่งอย่างนี้เดินห้างหรือไปวัดหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็คือช่วงเวลาหนึ่งที่ทุกคนมาสนุกกันมันเป็น
ไปทุกที่
feel เหมือนแบบอีเวนต์หนึ่งอะเหมือนเทศกาลหนึ่งเอแคร์เขาจัดมาให้มันเป็นเหมือนเทศกาลประเพณีของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่ อา เออ
แล้ว limit ของน้ำตาลในอยู่ในเบอร์ไหนคะถ้าสมมติว่าแบบในแต่ละงาน
ก็จริงๆก็ตามที่ตัวเองไหวค่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
เออ
limit ตัวเองยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาตาม feel เอาตามความสนุกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้ถ้าเกิดแรงกว่านี้ได้ไหมคะ
หนูยังจะแต่งได้แรงกว่านี้อีกเหรอ
แปลว่าเหมือนตอนในแอคแคร์เขาส่งการ์ดมาเชิญก็คือคิดยากไหมกับโจทย์ชุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดยากอยู่เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ทำได้ดีพอสมควร <laughs> แต่ครั้งนี้ก็ดูแบบกล้านโลกมากขึ้น
อาเราต้องไม่ตกเนาะ
แต่อย่างปีหน้าคนก็คาดหวังละ
<laughs> ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
อา
อ่ะขออนุญาตถามอีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นที่เรา react กับ
<laughs> อ๋อก็ตามนั้นค่ะ
ได้เห็นที่เขาพูดบนเวทีไหม
ก็มีคนแบบแท็กมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเห็นใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นอยู่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่านั่นคือการแสดงละครหรือว่าอะไรเราก็ไม่รู้ไงอาจจะเป็นแบบบทบาทของการเป็นนางงามมันก็ต้องตอบให้มันแบบสวย
แต่มันเป็นคู่ที่แบบหลายคนพูดถึงในโซเชียลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม ก็ไม่รู้ยังไง เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่ค่ะเพราะว่า เราก็ไม่อยากแบบ เกิดอะไรให้มันแบบวุ่นวายไปยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้คือคนมาเหมือนมาบอกว่าให้หนูถามหนูว่าหนูให้อภัยไหมคือ หนูเคยบอกไปแล้วว่าหนูจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยมันก็เรื่องของหนู
อา
ส่วนเขาจะขอโทษหนูยังไงก็เรื่องของเขาแต่ว่าอะไรในสิ่งที่เรารับรู้ได้เราก็รับรู้ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็คือตอนนี้ขอไม่พูดถึงแล้วก็ต่างคนต่างอยู่กับเขา
ต่างคนต่างอยู่
อย่าง
ถ้าจะหมูพูดอีกก็คือไปคุยกันที่ชั้นศาล
ไม่แล้วอย่างเรามี
<laughs> ไม่
save แอนชิลีไหมเพราะว่าแอนชิลีเหมือนเป็นตัวแทนเราในวันที่ในห้องดำใช่ไหมแล้ว
เซฟก็สงสารน้องน้องก็โดนทัวร์
เพราะว่าแอนโดนทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย
น้องใช่ ก็จริงๆก็มันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะเราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็วอนทุกคนว่าน้องน้องน่ารักจริงๆน้องอาจจะแบบว่า
ค่ะ
เหมือนเป็นเด็กด้วยอะบางทีเหมือนเขาเป็นฝรั่งแล้วเวลาเขาจะพูดอะไรหรือในศัพท์ภาษาไทยอะเขาค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ได้เข้าใจ100%มากขนาดนั้น
อืม ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างเวลาที่หนูคุยกับน้องอะหนูยังต้องแปลให้น้องตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่จริงๆคือเขาแค่ไม่มีอะไรแค่แบบ acting ออกไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่มันก็คือเหมือนแบบความจริงใจของน้องแหละเออเราก็อย่าให้แบบทุกคนไปคิดมากหรือไป ว่าถึงปมน้องเรื่องแบบประกวดนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราเห็นหลายคนอยู่เหมือนกันบางทีเหมือนตัวตาลเองอะก็คือการประกวดเนี่ยมันก็เป็นปมอย่างหนึ่งที่ตัวเองตกรอบใช่ไหมเหมือนน้อง
อืม
อืม
ก็อาจจะคิดว่าเออตอนนั้นถ้าเราทำอะไรให้มันมากกว่านี้มันก็อาจจะแบบดีกว่านี้คนก็คงไม่ต้องมานั่งล้ออย่างนี้มันก็อาจจะเป็นปมในชีวิตได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้คนมานั่งแบบว่าจี้จุดหรือว่าไปว่าน้องตรงนี้ค่ะอยากให้เห็นถึงใจเขาใจเราด้วย
แอชลีเขาเครียดไหมเขาได้มาบอกเราไหมอะไรเงี้ยเขาเครียดไหมอะไรเงี้ย
นางก็บอกว่าหนูปวดหัวมากเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็สงสารนางแต่ว่าก็ด้วยความแบบเป็นตัวนางนางก็ทำนู่นทำนี่ของนางไปอะไรเงี้ยก็โชคดีที่นางอาจจะอ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกมากขนาดนั้นอ่ะ
ก็เลยชิลหน่อย
ก็เลยไม่ค่อยได้แบบมานั่งดูว่ามีดราม่าอะไรมากนอกจากคนที่แบบส่งไปให้ดูหนูคิดว่านะอืม
อืม งั้นไปขอถามอีกเรื่องหนึ่งเวลาเราไลฟ์ทีไรอย่างเงี้ยคนชอบให้เราด่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ ทำไมถ้าหนูไม่ด่าหนูนอนไม่หลับหรอ
รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่หรอกคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะให้เราเหมือนแบบขอมีมจากเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบางสิ่งบางอย่างที่มันออกไปอ่ะ มันไม่ได้ตั้งใจ <chuckles> มันไม่ได้ตั้งใจเลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออคนอาจจะมาแบบอยากได้มีมใหม่ๆใดๆเอาไปไว้พูดไปไว้อะไรอย่างเงี้ยแกล้งกัน
เออ
อืม
รู้สึกขำไหมที่แบบคนแบบด่าหน่อยค่ะด่าหน่อยค่ะ
ก็ตลกดีเหมือนแบบว่าถ้าหนูไม่ด่าแล้วนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องด่าทุกวันไหม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น <chuckles> หนูก็มีแบบมุมน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
โอเคเรียบร้อย
โอเคค่
โอเคค่
ครับ
ะ
ะ